สวัสดีค่ะ ม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมแปลงกันอีกแล้ว ต้องบอกว่าข้าวเป็นข้าวอีกหนึ่งตัวที่สวยมากๆ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ นี่ค่ะ ข้าวกข เจ็ดเก้าหรือชัยนาทหกสิบสองนะคะ ต้องบอกค่ะว่าตัวใหม่ไฉไลกว่าเดิม เป็นข้าวที่สวยไม่สูงมาก เม็ดก็สวย แถมได้ผลผลิต แล้วแถมเป็นข้าวนุ่มเม็ดใหญ่ ราคาก็ดีมากๆ ข้าวกขเจ็ดเก้านะคะ เป็นข้าวที่สามารถปลูกได้ทั้งปี แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่วงจังหวะของการยืดอายุไปก็คือช่วงเมษาพฤษภามิถุนา อันนี้อาจจะยืดไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ วันได้ แต่ถ้าเราทำช่วงนี้นะคะ อายุของเขาจะอยู่ หนึ่งร้อยสิบ วันถึง หนึ่งร้อยสิบห้า วันนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลและสภาวะอากาศด้วย เดี๋ยวพามาดูเม็ดใกล้ๆมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องบอกค่ะ พามาดูเม็ดใกล้ๆ เม็ดสวยใหญ่ยาวอ้วนนะคะ นี่ค่ะ เม็ดสวยใหญ่ยาวอ้วน เป็นข้าวนิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่สีข้าวสารออกมาสวยมากๆ และราคาดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นข้าวสวย อันนี้เป็นแปลงจริงๆเลยนะคะ อันนี้เราจะเก็บเกี่ยวประมาณวันที่สามธันวาหกเจ็ดนี้นะคะ เป็นข้าวที่สวยงามดูเม็ดค่ะ ให้ดูเม็ดใกล้ๆ ให้ดูเม็ดใกล้ๆ เป็นเม็ดที่สวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นเม็ดที่สวยจริงๆ เป็นเม็ดยาวอ้วนเลย เห็นไหมคะ วันนี้นะคะเราพามาเยี่ยมชมแปลงกขเจ็ดเก้าที่สวยงามเลย เดี๋ยวเราจะมีลงภาพนิ่งให้ดูด้วย แล้วก็วิดีโอที่เป็นเสียงเพราะๆให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ